สามีเล่าเหตุสลดเมียท้อง 7 เดือน และเพื่อนถูกฟ้าผ่าเสียชีวิต ขณะพากันเหมาตัดต้นยูคาไปขายพยายามช่วยปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผล เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 68 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีคนถูกฟ้าผ่า2 คน เป็นชาย1 คนหญิง1 รายเจ็บสาหัสก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลขุนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษทราบชื่อต่อมาคือนายชานนท์มูลจัดอายุ 36 ปีเสียชีวิต และนางสาวอุไรวรรณโพธิสารอายุ 35 ปีที่ทุ่งนาบ้านใจดีหมู่ 10 ตำบลใจดีอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษจึงออกไปดูจุดเกิดเหตุ พอไปถึงเป็นที่เกิดเหตุทุ่งนาบ้านใจดีชาวบ้านได้พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่มีคนถูกฟ้าผ่า ซึ่งอยู่ใต้ต้นไม้กลางทุ่งนาจุดดังกล่าว โดยพบรองเท้า2 คู่ และกองเลือดอยู่ตรงจุดเกิดเหตุคาดว่าน่าจะเป็นของคนที่ถูกฟ้าผ่า และต้นไม้ตรงจุดเกิดเหตุยังพบว่ามีรอยถูกฟ้าผ่าจนกิ่งไม้หัก ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลขุนได้พบกับนายณรงค์ฤทธิ์จันทองอายุ 30 ปี ซึ่งเป็นสามีของนางสาวอุไรวรรณเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าจุดเกิดเหตุเป็นจุดที่ตนไปเหมาตัดต้นยูคา เพื่อจะเอาไปขายต่อ ซึ่งเหมามาในราคา 5,000 บาท ซึ่งตนได้พาภรรยาที่กำลังตั้งท้อง 7 เดือนกว่า และเพื่อนอีกคนหนึ่งมาเหมาตัดไม้ยูคา ก่อนเกิดเหตุตนได้ขนไม้ยูคาไปขายในจุดรับซื้อ ซึ่งขณะนั้นฝนก็กำลังตกรินพอขายไม้ยูคาที่ตัดเสร็จ ก็ขับรถกลับมาจุดที่เกิดเหตุ เพื่อจะมาขนไม้ยูคาไปขายอีกรอบพอมาถึงก็พบภรรยากับเพื่อนของตนถูกฟ้าผ่านอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ตรงจุดเกิดเหตุตน จึงรีบโทรแจ้ง 1669 และเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างจีศรีเกษตรธรรมสถาน จุดขุขันธ์ให้มาช่วยเหลือ และพยายามช่วยปั๊มหัวใจภรรยา ก่อนจะรีบนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลขุขันธ์แต่ก็ไม่ทันทั้งสองคนได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสภ.ขุขันธ์ได้ลงพื้นที่เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้ว ก่อนจะได้สอบปากคำเพิ่มเติม เพื่อดำเนินการต่อไปส่วนนางสาวอุไรวรรณที่ตั้งท้อง 7 เดือนทางแพทย์ได้ให้มูลนิธิสว่างศรีเสถียรจุดขุขันธ์ส่งศพไปที่โรงพยาบาลศรีสะเกษเพื่อทำการผ่าเอาเด็กออกจากท้องก่อนจะได้ส่งศพให้กับญาติมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป